สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลผู้โชคดีได้รับ BULAVA ห้ารางวัล เย้ โอเคครับผม ผมจะใช้เว็บไซต์เดิมนะครับผม Comment Picker นะ ในการจับแจกรางวัลครับผม เริ่มแรกก็ต้องไปที่คัดลอกครับผมที่อยู่ของวิดีโอที่ผมแจกรางวัลนะ เพื่อที่จะมาใส่ไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็นี้ครับผม คัดชื่อคนที่ตอบซ้ำกัน เอาแค่คอมเมนต์เดียว และที่สำคัญนะครับผม คนที่ทำถูกกติกามี แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ win BULAVA เท่านั้นนะครับผม ที่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าตอนนี้มีกี่คอมเมนต์ที่ทำถูกกติกาครับผม ตอนนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คอมเมนต์นะครับผมที่ทำถูกกติกานะ เอาละครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า คนแรกได้แก่ คุณเดมครูครับผม congratulations วู้ฮู้อ่า โอเคครับผม มาคนแรกนะครับผม ต่อไปคนที่สองได้แก่ ปึ๊บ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 คุณกอล์ฟแก๊ปครับผม ใช่ไหมเอ่ย คุณกอล์ฟแก๊ปหกสิบเก้า ยินดีด้วยนะครับผม วู้ฮู้อ่า มาแล้วครับผม ขอลองอีกทีก็ได้แล้ว ครับผม อ่า ที่หนึ่ง ไอ โอ เอส ไม่มีซ้ำนะครับผม โอเค คนที่สามนะครับผมที่จะได้ก็คือ อะไร คือ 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 คุณเฟรมเดมอนครับผม congratulations ยินดีด้วยนะครับ คุณเฟรม เออ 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 เอาละครับผม ปั๊บ ต่อไปนะครับผม คนที่สี่ที่จะได้BULAVAก็คือ คุณเจชูเปอร์ครับผม เย้ ยินดีด้วยนะครับ ว้าว ว้าว โอเคครับผม ต่อไปนะครับ คนสุดท้ายที่จะได้BULAVAก็คือ คือ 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 คุณเทียชูเตอร์นะครับผม ยินดีด้วยนะครับ เย้ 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 หมดแล้วครับผม ทั้ง ห้า รางวัลนะครับผม อ่า ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้ง ห้า ท่านด้วยนะครับผม รางวัลน่าจะไปถึงเพื่อนๆประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับผม อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะ อ่า แล้วเพื่อนๆมาคอยติดตามนะครับผมว่ารางวัลต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆ Stay tuned next giveaway soon yo สำหรับวันนี้ครับผม ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เย้ อย่าลืมกดซับด้วยนะ ไปแล้ว